คุณผู้ฟังคะ เคยรู้สึกไหมคะว่า ที่ที่เสียงดังที่สุดในโลกใบนี้ บางทีมันไม่ใช่สี่แยกไฟแดงตอน 6 โมงเย็น ไม่ใช่ตลาดนัด หรือแม้แต่คอนเสิร์ตร็อก แต่มันคือในหัวของเราเองเนี่ยแหละค่ะ
<laughs> ครับผม แค่ชื่อก็บอกแล้วว่า ความคิดไม่ใช่สิ่งที่ต้องปล่อยให้มันเป็นไปตามยถากรรม แต่มันคือสิ่งที่เราบริหารจัดการได้ ซึ่งหนังสือเล่มนี้เปรียบเทียบได้เห็นภาพและวรรณศิลป์งดงามมากเลยครับ เขาเปรียบใจของเราเหมือนบ้านหลังหนึ่ง บ้านที่เราอาศัยอยู่ตลอด 24 ชั่วโมง
เป็นบ้านที่เราควรจะมีอำนาจเต็มที่ใช่ไหมคะพี่มาวิน แต่เปล่าเลย คุณพิพัฒน์ธรรมบอกว่าบ้านของเราหลังนี้กลับเต็มไปด้วยแขกที่ไม่ได้รับเชิญ ที่เดินเข้าเดินออกกันให้วุ่นวายไปหมด ฟ้าอ่านแล้วชอบมากเลยค่ะ เขาตั้งชื่อแขกแต่ละคนได้เห็นภาพสุดๆ
คนแรกนี่น่าจะเป็นแขกประจำของใครหลายคนเลยนะฟ้า <laughs> คุณวิตก นักพยากรณ์อนาคต คนนี้เก่งมากเลยนะฟ้า สามารถสร้างหนังโศกนาฏกรรม จากเรื่องที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นจริงได้เป็นสิบสิบรอบ คืนก่อนพรีเซนต์งานใหญ่นี่มาเลย ถ้าพูดติดขัดล่ะ ถ้าเจ้านายไม่ชอบล่ะ ทั้งๆที่ตัวนอนอยู่บนเตียง แต่ใจนี่วิ่งหนีสิงโตไปแล้วอะ
<laughs> ส่วนอีกคนก็เป็นขั้วตรงข้ามเลยค่ะ ถ้าคุณวิตกวิ่งไปอนาคต แขกคนที่สองคุณอาลัยนักประวัติศาสตร์ขี้บ่น จะชอบขุดเรื่องเก่าๆในอดีตมาฉายซ้ำ จำได้ไหม ที่เราพูดให้แม่เสียใจเมื่อ 10 ปีก่อน หรือทำไมตอนนั้นเราไม่ตอบโต้แบบนี้นะ เสียทีจริงๆ โห มันจี๊ดมากเลยพี่มาวิน คุณอาลัยนี่ขังเราไว้ในพิพิธภัณฑ์แห่งความเจ็บปวดชัดๆ
ยังไม่หมดนะฟ้า ยังมีแขกคนที่อันตรายมากอีกคน คือคุณติเตียน นักวิจารณ์จอมทำลายล้าง คนนี้มีสองโหมดด้วยนะ วิจารณ์ตัวเองก็เก่ง วิจารณ์คนอื่นก็เยี่ยม ส่องกระจกตอนเช้าก็มาละ อ้วนขึ้นนะ ผมบางละ พอเห็นเพื่อนโพสต์รูปไปเที่ยว ก็มาอีก สร้างภาพน่าดู คนนี้นี่ตัวทำลายความสุขและความสัมพันธ์เลยนะ
และคนสุดท้ายค่ะ ดูเหมือนไม่มีพิษมีภัย แต่น่ารำคาญสุดๆ คุณเรื่อยเปื่อย นักจัดรายการวิทยุ 24 ชั่วโมง คือเสียงจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจในหัวที่ไม่มีสาระอะไรเลยค่ะ อาจจะเป็นท่อนฮุกเพลงที่ได้ยินมาแหว่วๆ แล้วก็เล่นวนในหัวทั้งวัน หรือความคิดฟุ้งๆที่กระโดดไปมาเหมือนลิงเมาเหล้า
พอเราปล่อยให้แขกสี่คนนี้ยึดบ้านนะครับ ผลกระทบมันร้ายแรงกว่าที่คิดเลยนะ หนึ่งคือ เราสูญเสียปัจจุบันขณะ กินข้าวก็ไม่อร่อย เล่นกับลูกก็ไม่มีความสุข สองคือ เราสูญเสียพลังงานชีวิตไปเปล่าๆ เคยไหมที่ไม่ได้ทำอะไรเลยแต่เหนื่อยแทบตายตอนกลางคืน นั่นแหละครับ ฝีมือแขกพวกนี้ และสุดท้ายที่ร้ายที่สุดคือ เราเชื่อว่าเราคือแขกเหล่านั้น เราเชื่อว่าเสียงวิจารณ์คือตัวตนของเราจริง ๆ เราตกเป็นทาสความคิดโดยสมบูรณ์
ฟังดูน่ากลัวมากเลยค่ะ แล้วเราจะไล่แขกพวกนี้ออกไปได้ยังไงคะ
นี่คือจุดที่พี่ชอบหนังสือเล่มนี้มากเลยฟ้า เขาไม่ได้บอกให้เราผลีผลามเข้าไปไล่แขกนะ เพราะการต่อสู้กับสิ่งที่เราไม่รู้จักดีพอ มีแต่จะทำให้บ้านพังกว่าเดิม แต่เขาบอกว่าขั้นตอนแรกสุดของการเป็นผู้บริหารความคิด คือการรับรู้ตามความเป็นจริง แค่ลองเป็นเจ้าของบ้านที่เดินสำรวจความวุ่นวายอย่างใจเย็น
อ๋อ คือแค่รู้เฉยๆเหรอคะ เช่น พอคุณวิตก เริ่มพยากรณ์เรื่องร้ายๆ เราก็แค่รับรู้ในใจว่า อ๋อ แขกที่ชื่อวิตกมาเยี่ยม พอคุณอาลัยเริ่มขุดเรื่องเก่า ก็แค่พยักหน้าว่า อืม คุณอาลัยมาอีกแล้ว แบบนี้เหรอคะ
ใช่เลย แค่การรู้ทันง่าย ๆ แบบนี้แหละ คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุด เพราะมันคือการที่เราในฐานะเจ้าของบ้าน เริ่มแยกตัวเองออกจากแขกผู้มาเยือนได้เป็นครั้งแรก นี่คือการเริ่มต้นทวงคืนอำนาจอย่างสันติ และมีปัญญาที่สุดครับ
โห แค่บทแรกก็ลึกซึ้งแล้วนะคะเนี่ย มันเหมือนกับการเปิดไฟในห้องที่เคยมืดสนิท พอเราเห็นว่าห้องรกแค่ไหน เราถึงจะเริ่มคิดทำความสะอาดได้ แล้วเครื่องมือในการทำความสะอาดล่ะคะพี่มาวิน หนังสือบอกไว้ว่ายังไงต่อคะ
แน่นอนครับ ในบทที่ 2 เขาแนะนำเครื่องมือ 2 ชิ้นแรกที่สำคัญที่สุดเลยนะ เปรียบเสมือนแขนซ้ายกับแขนขวาของเราเลย นั่นก็คือ สติ หรือผู้เฝ้ามอง และสัมปชัญญะ หรือผู้รู้ตัว
สติคำนี้ได้ยินบ่อยมากเลยค่ะ แต่บางทีก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องไกลตัวจัง
ไม่ไกลเลยฟ้า คุณพิพัฒน์ธรรมอธิบายง่ายมาก สติก็คือความระลึกได้ หรือแวบแรกที่เราตื่นจากภวังค์เหมือนตอนที่เราขับรถกลับบ้านทางเดิมๆ ใจลอยไปเรื่อยๆ มารู้ตัวอีกที อ้าว ถึงบ้านแล้ว ช่วงที่เราใจลอยนั่นแหละ คือขาดสติ แต่ถ้าจู่ๆมีรถขับปาดหน้า วินาทีนั้นใจที่ลอยไปจะกลับมาที่ตัวทันที นั่นแหละครับ คือการทำงานของสติ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ เหมือนตอนที่เราไถมือถือเพลินๆ และมีแวบหนึ่งฉุกคิดขึ้นมาว่า เอ๊ะ เรามีงานต้องทำนี่นา จังหวะที่ฉุกคิดได้นั่นแหละ คือสติ
ถูกต้อง ดังนั้นหน้าที่ของสติจึงไม่ใช่ไปหยุดความคิดนะ แต่เปรียบเสมือนยามเฝ้าประตูบ้านใจเรา มีหน้าที่แค่เห็นและรู้ทันว่าตอนนี้ แขกคนไหนกำลังเข้าออกบ้าน แค่รู้ว่า อ๋อ ตอนนี้ความโกรธกำลังเกิดขึ้น โดยไม่ต้องทำอะไรต่อเลย
แล้วสัมปชัญญะล่ะคะ เข้ามาช่วยยามที่ชื่อสติยังไง
สัมปชัญญะคือคู่หูที่ฉลาดมากครับ เขาคือผู้จัดการผู้รอบรู้ ถ้าสติเป็นเหมือนไฟฉายที่ส่องไปเห็นว่ามีงูอยู่ สัมปชัญญะก็คือปัญญาที่ทำให้เรารู้ว่างูตัวนั้นมีพิษไหม ควรจัดการอย่างไร พูดง่ายๆ คือสติทำให้เราเห็นความคิด ส่วนสัมปชัญญะทำให้เราเข้าใจความคิดนั้นอย่างรอบด้าน
ว้าว พอมีสองเครื่องมือนี้แล้ว เราก็เหมือนมีทีมรักษาความปลอดภัยที่เก่งมากๆเลยนะคะ แต่แค่รู้ทันอย่างเดียวพอเหรอคะพี่มาวิน ถ้าเห็นโจรเข้าบ้านแล้วเราแค่นั่งมองเฉยๆ บ้านก็โดนยกเค้าพอดีสิคะ
<laughs> คำถามดีมากฟ้า และหนังสือก็มีคำตอบให้ในบทที่ 3 ครับ เราต้องมีกลยุทธ์ในการรับมือด้วย ซึ่งเครื่องมือที่จะมอบกลยุทธ์อันชาญฉลาดให้เราก็คือ โยนิโสมนสิการ หรือที่หนังสือแปลเป็นภาษาบ้านๆที่ฟ้าต้องชอบแน่ๆ ศิลปะการพลิกมุมคิด
กรี๊ดชอบชื่อนี้มากค่ะ ฟังดูเหมือนเราไม่ได้เป็นเหยื่อ แต่เป็นนักวางกลยุทธ์เลย มันเป็นยังไงคะ
มันคือการเปลี่ยนยาพิษ ให้กลายเป็นยาบำรุงครับ หนังสือยกตัวอย่างได้ชัดมาก สมมุติเราโดนหัวหน้าตำหนิแรงๆ ต่อหน้าคนอื่น การคิดแบบเก่า คืออโยนิโสมนสิการคือ เขาเกลียดเราแน่ๆ เรามันห่วยแตก ซึ่งมันจะพาเราดิ่งลงเหวไปเลย
แล้วการคิดแบบพลิกมุมล่ะคะ
การคิดแบบโยนิโสมนสิการคือการตั้งคำถามใหม่ๆ กับตัวเอง เช่น อะไรคือสาเหตุที่เขาตำหนิ ส่วนไหนของงานเราที่บกพร่องจริง ๆ หรือในคำตำหนิที่แย่ๆนั้น มีส่วนไหนที่เป็นประโยชน์ที่เราเอาไปปรับปรุงงานได้บ้าง หรือถ้ามองในแง่ดีที่สุด มันอาจเป็นวัคซีนที่ทำให้เราแกร่งขึ้นในอนาคตใช่ไหม เห็นไหมว่ามันไม่ได้แปลว่าเราไม่เจ็บนะ แต่ความคิดมันกำลังหาทางขึ้นจากเหว ไม่ใช่พาเราดิ่งลง
สุดยอดเลยค่ะ มันเปลี่ยนจากการถูกโจมตี เป็นการได้รับข้อมูลเพื่อเติบโต แล้วมีเทคนิคที่เป็นรูปธรรมไหมคะ ที่หนังสือแนะนำ
มีสิครับ ผู้เขียนใจดีมาก ให้เทคนิคที่ใช้ได้จริงมาถึง 4 ข้อเลยนะ เทคนิคเปลี่ยนป้ายชื่อ จากรถติดนรกแตก เป็นมีเวลาส่วนตัวในรถเพิ่มขึ้น ลองเปิดพอดแคสต์ฟังดีกว่า
เทคนิคมองหาเพชรในกองขยะ คือในเรื่องร้ายมักมีบทเรียนซ่อนอยู่ เช่น ถูกให้ออกจากงาน นี่เป็นความคิดกองขยะ อาจเป็นโอกาสที่ได้เริ่มต้นอาชีพใหม่ที่เหมาะกับเรามากกว่า ที่เป็นเพชรในความคิดกองขยะ
เทคนิคติดฟิลเตอร์ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป คือการใช้ความจริงเรื่องอนิจจัง มาปลอบใจตัวเองว่าความทุกข์ที่เจออยู่เนี่ย มันไม่ได้อยู่กับเราตลอดไปหรอกนะ
เทคนิคตั้งคำถาม แล้วมันเรื่องของฉันจริงหรือ คือการใช้อนัตตามาถอดอีโก้ของเราออกจากปัญหา เช่น เพื่อนไม่ทักทาย แทนที่จะคิดว่าเขาต้องโกรธฉันแน่เลย ให้คิดว่า เขาอาจจะกำลังรีบอยู่ก็ได้ โห แค่สี่เทคนิคนี้ ถ้านำไปใช้ได้จริง ๆ ชีวิตต้องเปลี่ยนไปเยอะแน่ ๆ เลยค่ะพี่มาวิน ฟ้าว่านะ สติเหมือนคนคอยเบรกความคิดลบ ส่วนโยนิโสมนสิการ เหมือนคนคอยหมุนพวงมาลัยไปในทางที่ดีกว่า
เปรียบเทียบได้ดีมากเลยฟ้า แต่ มันมีปัญหาใหญ่อีกอย่างหนึ่งนะ ที่คนส่วนใหญ่มักจะเจอ คือเรารู้หมดเลยว่าอะไรดี ควรทำอะไร แต่สุดท้ายทำไมเราทำไม่ได้ทำไมตั้งใจจะนั่งสมาธิ แต่ทำได้ 3 วันก็เลิก หนังสือเล่มนี้บอกว่า เพราะเรายังขาดกำลังเสริมที่สำคัญอีก2อย่างครับ
กำลังเสริมคืออะไรคะ
บทที่ 4 บอกว่า มันคือขันติ ความอดทน และวิริยะ ความเพียรครับ ซึ่งคุณพิพัฒน์ธรรมเปรียบเทียบได้ทรงพลังมาก เขาเปรียบขันติ เหมือนภูเขาที่มั่นคง ไม่สะเทือน และเปรียบวิริยะ เหมือนสายน้ำที่ไหลรินอย่างต่อเนื่องไม่หยุดนิ่ง
ขันติคือภูเขา ฟ้าชอบจังค่ะ มันไม่ใช่การอดทนแบบกัดฟันยอมแพ้ แต่คือการยืนหยัดอย่างสงบ ไม่ว่าพายุจะแรงแค่ไหน ภูเขาก็ยังตั้งมั่นอยู่ที่เดิม โดยเฉพาะขันติต่อความคิดและอารมณ์ของตัวเองนี่สำคัญสุดๆเลยนะคะ เวลาที่เราปฏิบัติแล้วล้มเหลว ขันติคือเสียงที่กระซิบกับเราว่า ไม่เป็นไรนะ เริ่มต้นใหม่
ใช่เลย ส่วนวิริยะแบบสายน้ำก็คือไม่ใช่การหักโหมทำแบบบ้าพลัง แต่คือการทำสม่ำเสมอ แต่ไม่ตึงเครียด เคล็ดลับคือ เริ่มต้นให้เล็กที่สุด แทนที่จะตั้งเป้าว่าจะนั่งสมาธิวันละชั่วโมง ให้เปลี่ยนเป็น จะนั่งบนเบาะแค่วันละ 5 นาทีพอ พอเราทำสำเร็จทุกวัน มันจะเกิดเป็นนิสัยและความรู้สึกดีๆ ที่อยากทำต่อเอง
จริงด้วยค่ะ เหมือนการแปรงฟัน เราทำแค่วันละไม่กี่นาที แต่ทำทุกวันมันเลยได้ผล พอเรามีทั้งเครื่องมือและกำลังเสริมแล้ว ทีนี้ก็ถึงเวลาลงมือทำความสะอาดบ้านใจของเราแบบเต็มรูปแบบแล้วใช่ไหมคะพี่มาวิน
ถูกต้องครับ และในบทที่ 5 เป็นต้นไป หนังสือจะให้ยุทธศาสตร์ของเจ้าของบ้านมา 4 ข้อ ซึ่งมันคือหลักประธาน 4 ในทางธรรมนั่นเอง แต่ใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายมาก ยุทธศาสตร์ที่ 1 คือ ศิลปะแห่งการป้องกัน หรือสังวรประธาน นี่คือยุทธศาสตร์ที่ฉลาดที่สุด คือป้องกันไม่ให้ขยะใหม่ๆเข้าบ้าน ด้วยการเฝ้าระวังประตูทั้ง 6 คือ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ
อย่างประตูตาในยุคนี้ก็คือการเลือกมองอย่างมีสติ เวลาจะไถมือถือ ก็ถามตัวเองก่อนว่าจะดูอะไร เพื่ออะไร เลือก unfollow เพจที่ทำให้เราจิตตก หรือประตูหูก็คือการเลือกที่จะเดินออกจากวงนินทาหรือเสพข่าวแต่พอดี
ใช่เลยฟ้า ยิ่งเราป้องกันดี ภาระในการทำความสะอาดก็น้อยลง แต่ต่อให้ป้องกันดีแค่ไหน มันก็ต้องมีหลุดเข้ามาบ้างใช่ไหม นี่จึงเป็นที่มาของยุทธศาสตร์ที่ 2 คือศิลปะแห่งการจัดการ และปล่อยวาง หรือปหานปธาน คือการจัดการกับความคิดลบที่เกิดขึ้นแล้ว
วิธีที่คนส่วนใหญ่ใช้คือการต่อสู้ใช่ไหมคะ ฉันต้องไม่โกรธ หยุดคิดเดี๋ยวนี้ ซึ่งหนังสือบอกว่ามันเหมือนการยิ่งดิ้นในหล่มทราย ยิ่งดิ้นยิ่งจม
แม่นแล้ว วิธีที่ฉลาดกว่า คือการรับมืออย่างมีศิลปะ 5 ระดับจากเบาไปหาหนักครับ ระดับที่ 1 เปลี่ยนเรื่องคุย นุ่มนวลที่สุด เมื่อเริ่มหงุดหงิดให้รีบเปลี่ยนไปคิดเรื่องดีๆ แทน ระดับที่ 2 พิจารณาให้เห็นโทษ ถ้ายังไม่หยุดคิด ให้พิจารณาว่าการคิดแบบนี้มันทำร้ายเรายังไง ระดับที่ 3 แกล้งทำเป็นลืม คือการเมินเฉยอย่างมีสติ ไม่ให้ความสนใจมัน เดี๋ยวมันก็ฝ่อไปเอง ระดับที่ 4 สืบสาวหาต้นตอ คือหันกลับไปดูกระบวนการที่สร้างความคิดแทนที่จะไปยุ่งกับเนื้อหาของมัน ระดับที่ 5 ใช้กำลังข่ม นี่คือไม้ตายสุดท้าย ใช้กับความคิดอันธพาลจริง ๆ เช่น คิดทำร้ายตัวเอง คือต้องใช้กำลังใจทั้งหมดข่มมันไว้
ว้าว เป็นคู่มือการรับมือที่ละเอียดมากเลยค่ะ พอเราป้องกันคนนอกได้ จัดการคนในเป็นแล้ว บ้านของเราก็จะเริ่มสงบสุข แต่บ้านที่ดีไม่ควรจะแค่ไม่มีเรื่องร้าย แต่ควรเต็มไปด้วยเรื่องดีๆ ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกเผงเลยฟ้า นี่คือยุทธศาสตร์ที่ 3 ศิลปะแห่งการสร้างความคิดกุศล หรือภาวนาประทาน คือการเปลี่ยนบทบาทจากผู้พิทักษ์มาเป็นนักจัดสวนที่จงใจปลูกดอกไม้สวยๆ ในบ้านใจของเรา เพราะถ้าปล่อยไว้ตามยถากรรม มันจะมีแต่หญ้ากับวัชพืชขึ้น
ดอกไม้ที่ว่าก็คือ แขกผู้มีเกียรตินั่นเอง ฟ้าชอบมากเลยค่ะ มีสามท่านที่หนังสือแนะนำให้เชิญมาอยู่ด้วยบ่อยๆ คุณเมตตา คือความปรารถนาดีให้ผู้อื่นมีความสุข เป็นยาแก้ความโกรธเกลียด โดยเริ่มจากการแผ่เมตตาให้ตัวเองก่อนเสมอ คุณกตัญญู คือศิลปะแห่งการมองเห็นสิ่งดีๆ ที่เรามีอยู่แล้ว เป็นวัคซีนป้องกันโรคขาดแคลน แค่ลองเขียนเรื่องขอบคุณวันละสามข้อก่อนนอนก็ช่วยได้มาก คุณอนุโมทนา หรือมุทิตา คือความยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี เป็นยอดนักสู้ที่มาจัดการกับความอิจฉาริษยา แค่เราเห็นเพื่อนโพสต์รูปแล้วยินดีกับเขาจากใจจริง ก็เป็นการฝึกที่ทรงพลังแล้ว
พอเราจัดสวนจนสวยแล้วก็ต้องดูแลรักษาใช่ไหม นี่คือยุทธศาสตร์สุดท้าย ยุทธศาสตร์ที่ 4 คือศิลปะแห่งการทะนุบำรุง หรืออนุรักขณาปทาน คือการรักษากุศลที่เกิดขึ้นแล้วให้ยั่งยืน เหมือนการคอยเติมฟืนให้กองไฟไม่มอดดับไป
ด้วยเสาหลักสามต้นใช่ไหมคะ คือ 1. การปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ โดยตั้งเกณฑ์ขั้นต่ำรายวันที่ทำได้ง่ายๆ 2. การทบทวนอย่างมีปัญญา หรือ weekly review เพื่อดูว่าสวนใจเราเป็นยังไงบ้าง
และ 3. การคบหากัลยาณมิตร คือการพาตัวเองไปอยู่ใกล้แสงแดดและพลังงานดีๆ
ครบถ้วนเลยฟ้า พอเราทำได้ทั้ง 4 ยุทธศาสตร์นี้ ชีวิตเราจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะ ในบทท้ายๆของหนังสือ คุณพิพัฒน์ธรรมได้ฉายภาพไปเห็นโฉมหน้าของชีวิตใหม่ ที่เป็นผลลัพธ์ของการบริหารความคิด
เป็นยังไงบ้างคะพี่มาวิน ชีวิตใหม่ที่ว่า
ภายในใจเราจะมีพื้นที่ว่างเกิดขึ้นระหว่างสิ่งที่มากระทบกับการตอบสนองของเรา เราจะไม่ได้เป็นพายุอารมณ์อีกต่อไป แต่จะกลายเป็นท้องฟ้าที่เฝ้ามองพายุพัดผ่านไป ส่วนภายนอกความสัมพันธ์กับผู้คนจะดีขึ้น การทำงานจะมีสมาธิและเบาสบายขึ้น สุขภาพกายและใจก็จะดีขึ้นตามไปด้วย
เหมือนเราได้ติดตั้งเข็มทิศใหม่ของหัวใจเลยนะคะพี่มาวิน ที่มีคุณสมบัติใหม่ๆติดตัว คือความเบาจากการปล่อยวาง ความยืดหยุ่นเหมือนต้นไผ่ที่ลู่ลม ความเชื่อมโยงกับผู้คนด้วยความเข้าอกเข้าใจ และความเบิกบานอย่างเรียบง่าย ที่หาความสุขได้จากปัจจุบันขณะ
สุดท้ายแล้วเป้าหมายสูงสุดคือการเปลี่ยนจากแบบฝึกหัด ให้กลายเป็นวิถีชีวิต ที่การปฏิบัติไม่ได้แยกขาดจากการใช้ชีวิต ทุกกิจกรรมกลายเป็นภาวนาได้หมด และเราจะพบกับอิสรภาพที่แท้จริง ซึ่งไม่ใช่อิสรภาพจากการไม่มีปัญหา แต่คืออิสรภาพในการเลือกที่จะตอบสนองต่อปัญหาด้วยปัญญา และหัวใจที่สงบ
ฟังแล้วมีพลังใจมากๆเลยค่ะพี่มาวิน หนังสือบริหารความคิดเล่มนี้ไม่ได้ให้แค่ความรู้ทางธรรมะ แต่ให้คู่มือการใช้งานชีวิตฉบับสมบูรณ์เลยอะค่ะ ที่สำคัญคือวรรณศิลป์ในการเขียนของคุณพิพัฒน์ธรรมนะคะ การใช้คำเปรียบเทียบที่เรียบง่าย แต่ลึกซึ้งอย่างบ้านใจ แขกไม่ได้รับเชิญภูเขา สายน้ำหรือท้องฟ้าทำให้เรื่องที่ดูซับซ้อน กลายเป็นเรื่องที่จับต้องได้ และนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันเลยค่ะ
จริงที่สุดครับ เป็นหนังสือที่เปลี่ยนเรื่องยากให้ง่าย เปลี่ยนธรรมะบนหิ้งให้มาอยู่ในใจเราได้จริง ๆ ครับ และสำหรับคุณผู้ฟังที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่า นี่แหละคือสิ่งที่ฉันตามหา อยากจะอ่านฉบับเต็มเพื่อลงลึกในรายละเอียด ข่าวดีก็คือ
หนังสือเล่มนี้เป็นอีบุ๊กอ่านฟรีค่ะ ใช่แล้วค่ะ ฟังไม่ผิด อ่านฟรี คุณผู้ฟังสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ง่ายมากๆเลยค่ะ แค่เข้าไปที่ร้านหนังสือออนไลน์ชั้นนำอย่าง Pinto e-Book หรือจะง่ายกว่านั้นคือ search ใน Google ด้วยชื่อหนังสือ บริหารความคิด หรือคำว่า พิพัฒน์ธรรม หนังสือธรรมก็ได้ค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็จะพบกับเว็บไซต์ของคุณพิพัฒน์ธรรม คือ www.pipattham.com และ www.pipattham.blogspot.com ซึ่งในเว็บจะมีบทความย่อของหนังสือทุกเล่มที่คุณพิพัฒน์ธรรมเขียน ทั้งนิยายธรรมะ และธรรมะปฏิบัติ รวม 100 กว่าเล่ม และมีลิงก์ให้ดาวน์โหลดไฟล์ PDF ไปอ่านกันได้ฟรี ๆ เลยครับ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมเดินทางเข้ามาสำรวจบ้านใจไปกับพวกเราสองคนนะคะ หวังว่าพอดแคสต์ในวันนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นให้ใครหลายคน ได้เริ่มต้นทวงคืนอำนาจในบ้านของตัวเอง และเปลี่ยนบ้านที่เคยวุ่นวาย ให้กลายเป็นวิมานที่สงบสุขได้อย่างยั่งยืนค่ะ
ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเป็นนายแห่งความคิดของตนเองนะครับ
สำหรับวันนี้ผมกับน้องฟ้าใสต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อย่าลืม กดไลค์ กด subscribe กดติดตาม และกดแชร์คลิปนี้ เพื่อร่วมกันเป็นสะพานบุญ และเป็นกำลังใจ ให้กับช่องพิพัฒน์ธรรมหนังสือธรรม ที่จะนำงานเขียนหนังสือธรรมะของคุณพิพัฒน์ธรรม มาเผยแพร่ให้กับกัลยาณมิตร กัลยาณธรรม ได้รับฟัง และเรียนรู้ธรรมะดีๆ ต่อไป ด้วยกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ